Good morning แต่เช้าเมื่อวานไปเมกะพลาซ่าฮะวันเดียววันนี้มีภารกิจไป หลายอย่างมีเรียนนะแต่เมื่อวานเอามา แกะกล่องกันดีกว่า Mail Time นะหนึ่งคลิปนะนี่ไปเจอในร้าน On Top Toy ไปแกะ อะไรนะจุ่มนะจุ่ม ฮาโร่ฮะฮาโร่ น่ารักนะ ได้นี่420 บาทนี่ นะเดี๋ยวต้องมาดู สีมันเป็น rx78 เลยอ่ะมันเท่ดีนะทุกคนอันนี้มันจะใส่ขาได้มันมีขาให้อยู่ในกล่อง
Okay.
นะน่ารักไหม จ้าไปเลยแล้วอีกกล่องหนึ่งแม่ง คือแบบ มันเป็นสีดำธรรมดาดูดิ แต่เนื้อมันเป็นเหมือนคาร์บอนเห็นปะ
สวยนะพี่
สวยสวยแต่คืออันนี้สวยกว่าไง อะไรนะฮาโร่ใช่ไหม
ใช่พี่
อันนี้ หนึ่งอย่างเก็บเข้ากล่อง ไม่มีอะไร คือก็ ประมาณนี้แหละ เฮ้ยแต่จริงๆแล้วคือเอาไว้วางบนโต๊ะวางไว้อะไรอย่างเงี้ยจุ่มจุ่มกล่องสุ่มมันเหมือนมันไม่มีแล้วนะ ถ้ามันออกมาอีกเงี้ยแต่นี้สีมันเป็นแบบเหมือนกับแบบว่า ไม่ใช่ secret นะ กล่องจุ่มกล่องจุ่ม อันนี้หนึ่งอย่าง เมื่อวานไปเห็น T0 เฮ้ยน็อตกูได้มาครบแล้วไปประกาศหาในกลุ่มอีวาเกเลียนมันมีออกมา4ตัวนี้เป็นตัวที่4นะแต่คือว่า
Okay.
เราเหมือนกับแบบจะพูดว่าไงอ่ะ คือไปประกาศหาในกลุ่มมีคนเลิกเล่นพอดีประกาศหา3ตัวเขาเลิกพอดีอ่ะ เลิกเล่นอ่ะแล้วก็ได้มาในราคาที่ถูกโคตรและแถมไอ้นี่ด้วยป่ะที่เห็นเมื่อวานเนี้ยไอ้ตัวกล่องอะกล่องอะไรวะปืนแคตตาลิกอ่ะ อันนั้นแถมมาให้เลยนะกล่องหนึ่ง นี่ งาน T0 นะนี่ อีวาเกเลียน03นะเป็นสีเทาๆดำๆเนี่ยแบบนี้มีแขนมาให้ด้วยเห็นไหม คือเท่อะ ชอบแต่คือที่สำคัญคือมันเป็นเหล็กมามันเป็นโลหะมาคือมันเป็นไดแคสมาแทบทั้งตัวเลย สวย ดูดิ เอ้ย นี่ มีอะไรมีมือมาให้แขนมาให้4อันสำรองแล้วก็มีปลั๊กมาให้นะนี่แล้วมีมือมาให้1 2 3 4แล้วก็ที่ตัวอีก5นะแล้วก็ นี่ มีฐานมาให้ นะ เนี่ยหนักๆเลย นี่ เป็นโลหะทั้งตัว ของใหม่ๆโอ้โห ลองจับน้ำหนักดูไหม เนี่ยลองจับน้ำหนักเลย
โอ้
หนักอันนี้เป็นเหล็กเลยเนี่ย สวย คือถ้าเกิดไปเล่นแบบงาน Metal Build ของ Bandai อ่ะมันก็จะ มันจะ มันแพงกว่านี้แต่คือแบบถ้าเฮียชอบ อย่างนี้มากกว่า นะ อันนี้ได้มา นี่ ในราคาหลัก พันหลักพันไม่ใช่พันบาทนะ แต่ก็เอาเรื่องอยู่แต่คือว่าเฮ้ย เห็นมานานแล้วล่ะ นะ นี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเก็บ เรามาดูกล่องนี้กันดีกว่า อันเนี้ยเมลไทม์ของแท้ นี่ เมลไทม์
โหกล่องเบลเลอร์
กล่องเบลเลอร์เลยแต่คือว่าข้างในมันจะใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้มาจาก พีบันไดนะนี่ ค่อยๆแกะ อุ้ย นี่มาส่งนะก็เหมือนจะ1 ใน 80 กล่อง ในประเทศนะครับผมดูเขาแพ็คมา พีบันไดเขาแพ็คของกันอย่างนี้ ปะโท นะ แล้วมันก็มี ใบ พรีเมียมบันได คืออะไร คืออะไร อ่ะมันบอกไหมเนี่ยมันเขียนว่าอะไร ไม่ได้เขียนเลยนี่ MSN 04 Sazabi Option Part นี่
ริวรู้แล้ว
เลลูเล่ เลลูเล่คืออะไรแมวถามกันดีกว่าวะนี่ ผัว เราต้องแกะครับ เพราะเราซื้อมือแกะ นะ นี่ผัวแบบนี้ ราคาขายมันน่าจะ ราคาขายของพีบันไดมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 หรืออะไรประมาณนี้นะ อะไรวะมันมีกล่องในกล่องในกล่องอีกทีนะเนี่ย อ้าว ฮะ
ข้างในกล่องโฟม เป็นกล่องอีกทีนึง
เนี่ยดูดิ
กล่องนอกมันจะใหญ่โต
หีกแม่งเลย นี่ ดูดิ
สวย
นี่ มีอะไรมาให้บ้างนะนี่มี เนี่ย เขาเรียกว่า
ฟันเนล
ไอ้ funnel ข้างหลังมันแล้วก็มีสายแล้วก็มี option เยอะแยะมีปืนรู้สึกว่ามีปืนมา2 อันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จ้าบอยู่นะนี่ อุ้ยรีเวอร่า นี่โคตรเท่ นะครับผม แกะกันดีกว่ามั้ง อันนี้ แกะแค่นี้ได้คลิปหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ใช่เลย2 นาที
ค่อยๆแกะ คือจริงๆอยากเอามารีวิว คู่กับตาซาบี้นะแต่คือแบบ อันนี้แกะกล่องนะแกะกล่องให้ดูก่อน นี่มันก็มีคู่มือมาให้ นะมีอะไรมาให้บ้างนี่ มีมาให้2ถาดนี่เห็นปะ นี่ มีปลั๊กมาให้เห็นปะ มีคนมาให้1 2 3 4 5แล้วก็มี ไม่รู้อะ อันนี้ปืน นะ นี่ แล้วก็นี่มีปืนมาให้แล้วก็นี่เป็นที่ใส่ funnel รู้สึกว่า funnel ใช้ของเดิมนะครับผม แล้วก็มีเหมือนไฟมาให้แล้วก็มีไอตัวจุดกำเนิดพลังงาน ไฟฟ้านะครับผมเอาเรามาแกะทีละอย่างกันดีกว่า นะไหนๆจะแกะแล้วแกะแม่งเลย เนี่ยเบื่อจริงๆกับการที่มัน โอ้โห
ก็เทปชัด
มันติดมา4อันเลยอะ อ่ะมา ดูกันดีกว่า นะ นี่ โอ้โห นี่อันนี้มันให้อะไรมาปืน อันนี้เป็นปืนสวมไงแต่ปืนเนี้ยมันก็สวมให้มันใหญ่อีกทีหนึ่งไง นะ นี่เดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่าสีเสือก็ทำมาใช้ได้ นะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะสำหรับอันนี้นะครับเอาเก็บก่อน1อัน อันนี้ก็จะเป็นฐานต่อ ขึ้นมานะครับยาวเบื่อย นะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยไปดูในคู่มือแต่จริงๆแล้วอันนี้มันไปใส่บนด็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้ นี่เป็นยางเสียบโชะแล้วก็ไปเข้าไปที่หุ่น นะมีให้1 2 3 4 5 6 7 8 เส้นนะครับผมและอันนี้ก็ไปเสียบอะไรก็ไม่รู้อะประมาณนี้
พี่เสียบอันนี้ป่ะพี่
ใช่นี่ไงนี่อันนี้เสียบเข้านี่ พัวแล้วเข้าไปที่ตัวหุ่น นะยางโง่ๆนี่นะแล้วก็มีนี้ นะที่เสียบปืน อีกทีหนึ่งอะทำสีมาพอใช้ได้ นะครับอ่ะอันนี้กล่องหนึ่ง อ่ะเรามาดู อันนี้อีกกล่องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น แกะยากแกะเย็นซะที่เป่งเลย อีกหนึ่งอัน นี่ มีอะไรบ้างอันนี้ที่ใส่ funnel ของมัน ใหญ่ดิ ใหญ่ดิ option part ไงของเดิมๆมันจะเป็นแบบว่าเรียบๆนี่เห็นไหม นี่เราก็ใส่ที่ตัวมันแล้ว funnel มันจะเอียงมาอย่างนี้อันนี้มันจะเฉียวอันนี้ มันจะเท่เนี่ย เซต้าอะไรเนี่ยชื่อของมันนะมันมีชื่ออยู่นะ เดลต้าอะไรอ่ะเนี่ย มาอย่างนี้อันนี้จะขยับได้อีกด้วย
ยาวเท่าฝ่ามือนะ
นี่ประมาณนี้ ต่อไปเป็นปืน นี่ ปืนนี่อะไรที่มันต่อได้อะเนี่ย นี่ อันนั้นที่ไป อะไรวะไม่ใช่ นะปืนเท่นะเห็นไหม
นี่เท่
เท่เท่ จ้าบไปเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ เปิดฟิดไฟได้ เราต้องใส่ไฟเข้าไป อันนี้ นะ ปึ๊บ ไม่รู้ว่าใส่มาให้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่ ปืนหรือปลั๊กอะไรประมาณพวกนี้นะ
Okay.
ใส่กลับไปไม่เหมือนเดิมอีก นะอันนี้ก็จะอยู่ที่อันนี้ที่เสียบสายไงฟุ๊บน่าจะใช่นะครับ ที่อยู่ข้างหลังวางไว้ยึดกับด็อกอีกทีหนึ่ง นี่อย่างนี้ ประมาณนี้แหละ นะเราก็ แกะให้ทุกเพื่อนๆได้ดูว่ามันประมาณนี้มันมีอย่างนี้แล้วก็ที่เสียบปืนเนี่ยมันไอตัวนี้มันเสียบ หลังปืนไง เนี่ยอันเนี้ย ใช่ไหมใช่
ใช่เลยพี่ นี่
จะเสียบเข้าไปคลิปอย่างนี้ เฟี้ยวงอกกระเพาะแพะ ไปดีกว่า เมลไทม์เดี๋ยวจะไปธุระไปเรียน ต่อ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ